สวัสดีครับวันนี้อยู่กับร้าน CPX Shop นะครับ วันนี้ผมจะมาขาย Script Process นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วคือผมขาย Auto Farm มาใช่ไหม ก็วันนี้ผมจะมาขาย Process นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลักๆก่อน อ่ะ อันนี้คือเป็น Process นะ UI ก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ เราดูที่ config กันก่อนนะทุกคน config นะฮะ ก็จะเป็น config item ก็คือมาตั้งค่าเซตชื่อที่เราจะใส่ได้ marker นะฮะ ก็ process ก็คือเราเพิ่มจุดได้เรื่อยๆนะฮะ ไม่จำกัดเนาะ เพิ่มได้เรื่อยๆนะฮะตรงนี้ดูเพิ่มประมาณนี้เพิ่มเรื่อยๆเปลี่ยนชื่ออย่าให้เหมือนกันนะฮะ ให้เหมือนกันกับ อย่าให้ซ้ำกันเอาง่ายๆนะ โอเคประมาณนี้นะฮะ config อ่ะเรามาดูที่ UI หลักนะฮะ UI กดตัวลบก็จะขึ้นมิติเหมือนเดิมนะฮะกันหน่วงนะฮะสำหรับเซิร์ฟที่ผู้เล่นเยอะนะฮะประมาณนี้นะมิติ2มิติ3ได้หมดนะฮะอ่ะมาดูที่กด E นะฮะก็คือเริ่ม process นะกด E ปุ๊บก็จะประมาณนี้ฮะกด E ตั้งค่า animation ได้นะทุกคนนี่ประมาณนี้นะฮะของก็จะลดไปตามตัวนะฮะแล้วก็อ่ะมาดูที่กด H นะฮะคือเป็นโหมดนะฮะเป็นโหมดก็คือสำหรับคนที่มีบัตร VIP อ่ะโหมดหนึ่งก็คือโหมดเก็บของท้ายรถนะฮะจากเปลี่ยนจากกระเป๋าไปเก็บแทนที่ท้ายรถนะฮะเพื่อเพิ่มแบบน้ำหนักในการจัดเก็บนะฮะประมาณนั้น แต่ถ้าใครไม่มีแบบว่ารถโลนะฮะระบบก็จะไม่สามารถเก็บของได้นะก็จะแจ้งเตือนบอกอย่างนี้นะก็กลับมาใช้กระเป๋าเหมือนเดิมได้ปกตินะฮะประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะใครที่สนใจก็ลิงก์ Discord ใต้คลิปนี้นะฮะก็ฝากด้วยนะมีกิจกรรมแจกสคริปต์ฟรีด้วยนะก็ใครที่สนใจก็เข้าร่วมมาได้นะครับผมสวัสดีครับ